ได้แล้วค่ะคุณลูกค้าระวังร้อนด้วยนะคะ
ไข่กระทะมันต้องแบบนี้อร่อยมากครับ
ถ้าชอบก็มาทานบ่อยๆนะคะ
ร้านตกแต่งน่ารักดีนะครับว่าแต่เปิดมานานหรือยัง
ก็เปิดได้ 2-3 เดือนแล้วค่ะ
ผมไปอยู่ที่ไหนมานะถึงได้พลาดร้านอร่อยๆแบบเนี้ยเจ้าของร้านก็น่ารักซะด้วย
ชมกันแบบเนี้ยสงสัยต้องให้ราคาพิเศษแล้ว มาค่ะเพิ่งช่วย
วันนี้ลูกค้าไม่ค่อยเยอะหรอ
ช่วงกลางวันก็มีเข้ามาเยอะอยู่ค่ะคุณฟ้า
ลูกค้ารับอะไรเพิ่มไหมคะ แจ้งพนักงานได้เลย
คุณเป็นเจ้าของร้านเหรอครับ
ใช่ค่ะ ถ้าได้รับการบริการจากพนักงานไม่ดีแจ้งได้นะคะ
เปล่าครับพอดีผมเพิ่งเคยมาร้านนี้ครั้งแรกไข่กระทะอร่อยมากครับ
ขอบคุณค่ะ ไว้มาอุดหนุนบ่อยๆนะคะ
ได้ครับ
บอกแล้วไงคะคุณฟ้าให้พึ่งออกไปซื้อได้ข้างนอกอ่ะทั้งแดดทั้งฝน
ไม่เป็นไรหรอก แค่นี้เอง พึ่งปิดร้านเลย
ได้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณอาม
สภาพเหมือนเพิ่งตื่นนอนมาเลยนะฟ้า ได้อาบน้ำมาปะเนี่ย
เซลแรงนะอาม และอามอ่ะเพิ่งตื่นนอนเหรอ เมื่อคืนกลับดึกอะสิ
แล้วงานเสร็จยังเนี่ย ไหนว่าจะให้พาไปซื้อของ
ยังไม่เสร็จอ่ะ อามมาซื้อให้หน่อยได้ไหม ไปให้หน่อย วันนี้ต้องปิดบัญชีของมันจะหมดแล้วด้วย
ถ้าคุณอามเขาไม่อยากไปซื้อของเองเดี๋ยวพึ่งไปซื้อให้ก็ได้ค่ะคุณฟ้า
งั้นเดี๋ยวให้อามไปส่งละกัน ส่วนอามถ้าขี้เกียจก็รอบนรถนะ
เออก็ได้ งั้นรอให้รถนะ อย่าให้นานล่ะ
เรื่องซื้อของไว้ใจพึ่งได้เลยค่ะงั้นเราไปเลยไหมคะ
อืม
เดี๋ยวฉันโอนเงินให้นะ ถ้าเหลือก็เก็บเอาไว้เลย ถือว่าเป็นค่าล่วงเวลา
ขอบคุณค่ะ
เอาไข่กระทะที่หนึ่งไม่ใส่หมูสับน้ำส้มแก้วหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะ รออาหารประมาณ10 นาทีนะคะ
เจ้าของร้านอยู่ไหม พอดีฉันจะมาเสนอขายเครื่องทำกาแฟ ฉันเลยอยากคุยกับเจ้าของร้านหน่อย
อ๋อ ที่ร้านมีเครื่องทำกาแฟแล้วค่ะ คงไม่รับเพิ่ม
ฉันให้เธอไปตามเจ้าของร้านมา เป็นแค่เด็กเสิร์ฟไม่ต้องออกความคิดเห็นเนาะ
ฉันนี่แหละค่ะเจ้าของร้าน
อ๋อขอโทษทีค่ะ เห็นมารับออเดอร์เองก็นึกว่าเด็กเสิร์ฟ เออพอจะมีเวลา
ไม่สนใจค่ะ ยังไงขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวจะรีบทำอาหารมาเสิร์ฟให้
ลาสีเจ้าของร้านไม่ได้เลย
ฮัลโหลฟ้า ฉันเข้ามาตามที่แกบอกแล้วเนี่ย อ๋ออ๋อเข้าไปได้เลยใช่ไหม โอเค
วันหลังไม่ต้องใช้ให้ไปซื้อเวลาเนี้ยนะร้อนอ่ะ
จะบ่นอะไร แค่ขับรถเอง แล้วนี่ทำไมให้พึ่งถือของคนเดียวอ่ะ
ฟ้าไม่ได้จ้างอามนี่ใครรับเงินก็ทำไปดิ
ไม่เป็นไรค่ะคุณฟ้า เพิ่งทำเองได้
มา เดี๋ยวฉันช่วยจะได้เสร็จไว
สวัสดีค่ะเชิญค่ะ
ๆนิวเยีย
อุ้ยคิดถึงจังไม่ได้เจอกันตั้งนาน
แกสวยขึ้นเยอะมากเลยอ่ะ ไปทำอะไรมาเนี่ย นั่งก่อน อาม นี่เพื่อนฟ้าสมัยมัธยมนิวเยียนี่แฟนฉัน
เมนูค่ะ
เดี๋ยวฉันจัดการเอง เพิ่งไปทำตรงอื่นเถอะ
ได้ค่ะคุณฟ้า งั้นเดี๋ยวพึ่งไปล้างจานก่อนนะคะ
ง่วงแล้วอ่ะฟ้าเดี๋ยวอามกลับบ้านก่อนนะ
แก นั่งก่อน จะกินอะไรก็สั่งเลยนะ
ฟ้า แฟนแกกับเด็กเสิร์ฟคนสวยๆเมื่อกี้อ่ะ
ทำไมหรอ
เมื่อกี้อะฉันเดินตามเขาเข้าร้านมา เห็นสองคนนั้นเขาเดินมาด้วยกัน
อ๋อ ฉันให้เขาไปซื้อของ จะเจออยู่ด้วยกันก็ไม่แปลกหรอก มีอะไรหรือเปล่า
อ๋อไม่มีอะไรละไหนร้านแกมีอะไรอร่อยแนะนำบ้างสิ
ไข่กระทะเลยอร่อยมาก สูตรเด็ดแม่ฉันที่แกเคยไปกินที่บ้านอะจำได้ปะ
อ๋อจำได้
งั้นเดี๋ยวฉันจัดให้พิเศษเลย รอแป๊บ ไว้มากินที่ร้านฉันอีกนะ พาแฟนแกมาด้วย เออแค่นี้ก่อนนะแก ฉันทำงานก่อน มีอะไรเหรอ ลูกค้าเป็นอะไรอะ
เมื่อกี้คุณอามเขาเปิดประตูชนกับลูกค้าค่ะ
แล้วอามไปไหนล่ะ กลับแล้วเหรอ
ใช่ค่ะกลับแล้ว แต่ดีนะคะที่ลูกค้าเขาไม่ได้ว่าอะไร
เออ เดี๋ยวพรุ่งนี้เธอไปซื้อของกับอามหน่อยนะ
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวเพิ่งทำออเดอร์ให้ลูกค้าก่อนนะคะ มีออเดอร์สั่งกลับบ้านด้วย
ขอโทษด้วยนะคะคุณลูกค้า
ไม่เป็นไรครับ น้องพนักงานเขาเช็ดให้แล้ว สงสัยน่าจะรู้สึกผิดที่แฟนเขาเดินชนผม แถมยังไม่ขอโทษผมสักคำเลยครับ
แฟนเขา หมายถึงใครเหรอคะ
ก็แฟนพนักงานคนเมื่อกี้ไงครับ ที่เดินชนผม
เขาบอกเหรอคะว่าเขาเป็นแฟนกัน
ไม่ต้องบอกก็รู้ครับ มาทีไรก็เห็นหยอกล้อกันตลอด ทำอย่างกับว่าคนอื่นไม่เห็น ว่าแต่แฟนของน้องคนนั้นเป็นพนักงานที่นี่ด้วยไหมครับ
ไม่ต้องเลย เดี๋ยวคนอื่นเขาก็เห็นหรอก
จะไปมีใครเห็นได้ล่ะ อยู่กันสองคน กล้องข้างหน้ารถก็พังไปตั้งนานละ ไม่มีใครได้ยินที่เราคุยกันหรอก
แล้วที่ร้านอ่ะไม่กลัวกล้องเลยไง ถึงได้มาจู่จีกับพึ่งแบบนั้นอ่ะ
อืม รู้มุมกล้องหน้า
ถึงกล้องจะไม่เห็นอ่ะ แต่ลูกค้าเห็นนะ
เอาหน้า ลูกค้าคนนั้นไม่ได้รู้จักกับฟ้าเป็นการส่วนตัว ไม่มีใครรู้หรอก
แต่พึ่งไม่อยากหลบๆซ่อนๆแบบนี้แล้วอ่ะ อามไปเลิกกับยายหนังเหี่ยวนั่นเถอะ
จะให้ทุบหม้อข้าวตัวเองหรือไง อยู่กันแบบนี้แหละ ทนทนไปก่อน อีกไม่นานอ่ะ อามเลิกให้แน่นอน ไม่ได้อยากอยู่ด้วยไปตลอดหรอก เหม็นเขียว
ออกไปเลยนะ ออกไปจากร้านฉันเลยนะพวกสารเลว
ใจเย็นๆแก
ไม่ต้องไล่ ฉันจะไปอยู่แล้ว และฉันก็จะเอาแฟนแกไปด้วย
ใจเย็นใจเย็น
ไม่เอาฉันก็ไม่อยากอยู่เหมือนกันน่ะ ทุกวันนี้นะแทบจะกั้นหายใจอ่ะ เวลาอยู่ใกล้แก
เราไปอยู่ด้วยกันเถอะอาม ไป
ตอนนั้นฉันก็ไม่กล้าพูด ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไง ฉันกลัวแกไม่สบายใจ
ฉันก็ไม่เคยระแวงอะไรเลย ถ้าวันนั้นลูกค้าไม่ทัก ฉันก็คงโดนมันหลอกจนตาย
แล้วแกจับมันได้ยังไงอ่ะ มีหลักฐานเหรอ
ฉันเอากล้องหน้ารถไปซ่อมอ่ะ พวกมันคงไม่รู้ว่าใช้ได้แล้ว
เอานาหลุดพ้นแล้วนะ หมดเวรหมดกรรมสักที
ทำก็ไม่เห็นน่ากินเลย เสียเวลาว่ะ
ฟ้า ทำไมแกสภาพแบบนี้เนี่ย ไม่ดูแลตัวเองเลย
ฉันไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรเลยอะแก
แล้วทำไมแกถึงปล่อยให้ตัวเองโทรมแบบนี้ เชิญนั่งก่อนค่ะคุณลูกค้า
นี่เปิดสาขา2แล้วเหรอครับ
ฮะ
ขายยังไงคะเนี่ย
ไข่กระทะกระทะละ49 บาท ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ ถ้าซื้อ2กระทะฟรี1
งั้นเอา2กระทะเลยจ้ะ
ได้เลยค่ะ
นี่แกทำกันขนาดนี้เลยเหรอ แย่งแฟนฉันไปไม่พอ ยังมาเปิดร้านขายแข่งกับฉันอีก
อย่ามาใจแคบหน่อยเลย ไข่กระทะเนี่ยแกขายได้คนเดียวเหรอ
แต่มันก็เกินไปนะ ของที่แกเอามาทำทั้งหมดอะสูตรมันก็เอามาจากร้านฟ้าไม่ใช่เหรอ
แล้วไง แกจดสิทธิบัตรห้ามไว้เหรอ
อย่ามาพานแถวนี้นะ ขายของไม่ออกก็อย่ามาหาเรื่องกัน
โห แมงดาในกะลามะพร้าวเงียบปากไปเถอะ
มันก็สมกันดีนะฟ้า กับนางหอยเชอรี่แบบแก
ก็รักกันให้นานๆแล้วกันนะ ให้สมกับที่ทิ้งความเป็นคนเพื่อแย่งเขามา ไปกันเถอะนิวเยีย เหมือนได้กลิ่นนรก
หืมฉันก็ได้กลิ่นไหม้เหมือนกันนะ เหมือนมีคนย่างแมงดาในกระทะทองแดง
เออ ไม่ต้องเสนอหน้ากลับมาอีกนะ ตัวเองก็อยู่ในนาเหมือนกันนั่นแหละไอตัวที่มีเขาอะ
บ้าเนาะแย่งเขามายังไปด่าเขาอีก
แม่ค้าร้านนี้ไปแย่งผัวเขามาเหรอวะ
นี่นินทาอะไร จะกินไม่กิน ถ้าไม่กินก็ออกไป
วีแบบเนี้ยลูกค้าก็หายหมดดิควบคุมอารมณ์หน่อย
มันมาด่าเราขนาดนั้นยังให้ทนอีกเหรอ
มาอุดหนุนอีกแล้วขอบคุณนะคะ นึกว่าจะไปร้านนั้นเหมือนลูกค้าคนอื่น
ร้านนั้นเขาหักหลังคุณไม่ใช่เหรอครับ ถึงจะขายถูกกว่าผมก็ไม่ไปแน่นอน
บางคนเขาก็ไม่สนหรอกค่ะว่าทำถูกต้องหรือเปล่า ร้านนั้นอ่ะเขาเอาสูตรฉันไปแล้วขายถูกกว่า จนตอนนี้ฉันแทบไม่มีลูกค้าเลย
ผมเป็นกำลังใจให้นะครับไอ้พวกลอกเลียนแบบแบบนั้นอ่ะอยู่ได้ไม่นานหรอก
ขอบคุณค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
ถ้าแกยังอ่อนแอแบบเนี้ย พวกมันจะสมน้ำหน้าแกได้นะ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นใหม่จากการดูแลตัวเองจากภายในสู่ภายนอก นี่แค่กินบีด้าวิกซีจากอะเซราเชอรี่และคามูคามูกินทุกมื้อหลังอาหาร ช่วยเสริมสร้างการสร้างคอลลาเจนในผิวทำให้ผิวสวยเนียนกระจ่างใส ลดความหมองคล้ำของผิวให้ดูสดใสอยู่เสมอ
โห ดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ แล้วก็ยังมีสารสกัดจากธรรมชาติ คามูคามู ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบ แล้วก็บำรุงสายตาด้วยนะ ที่สำคัญนะ ยังช่วยให้ร่างกายแข็งแรง ลดหวัด ลดภูมิแพ้ได้ดี อ่ะ แกลองเอาไปกินดู นอกจากให้ร่างกายแข็งแรงแล้ว ยังช่วยให้ผิวสวยอีกนะ นี่ยังไม่หมดนะ แกต้องกินนี่ด้วย วีด้าซองสีชมพู ครบสูตรวิตามินบำรุงผิว รวมไว้ในหนึ่งเดียว กินวีด้าซองสีชมพู ก็เหมือนได้กินผักผลไม้บำรุงผิวทุกวันเลยนะ แถมยังช่วยให้ผิวมีออร่ากระจ่างใส ลดสิว ฝ้ากระจุดด่างดำลดลงด้วยนะ
ดูดูไปสภาพฉันก็แย่จริงๆนั่นแหละ ทำไมฉันปล่อยให้ตัวเองเป็นแบบนี้ไปได้วะ
ก็นั่นนะสิ ตอนเรียนด้วยกันตอนนั้นนะแกสวยสวย พอมีแฟนทำงานหน่อยปล่อยตัวเองเฉยเลย
ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะกลับมาดูแลตัวเอง
ดีมากจ้ะเพื่อนรัก เราต้องสวยให้ผู้ชายมากๆแบบนั้นน่ะมันเสียดายเล่น
ขายมาเป็นเดือนกำไรไม่มีสักบาท
ก็บอกแล้วราคาเนี้ยมันขายไม่ได้ ไหนจะทำโปรอีก
ไม่ต้องมาพูดเลยนะ ตัวเองทำอะไรบ้าง วันๆเอาแต่เล่นโทรศัพท์ ไม่ก็นั่งนั่งนอนนอนๆเนี่ย
จะให้ทำอะไรอ่ะทำไปเดี๋ยวก็บ่นไม่ถูกใจอีก
ทำงานข้างนอกทำไมมันร้อนแบบนี้วะ คิดถึงตอนทำงานในห้องแอร์เว้ย ไข่กระทะ ราคา 55 บาทเท่านั้นจ้า
อ้าว ขึ้นราคาแล้วเหรอครับ ตอนนั้นยัง 49 อยู่เลย
เฮ้ยฟอร์ด ไปร้านนู้นดีกว่าเว้ย ราคาแพงกว่ากันไม่กี่บาท มีแอร์ด้วย
จริงเหรอวะ
เออ
ไปดิ
ไป
อ้าว
อาหารก็อร่อย แม่ค้าก็สวย ไม่อยากให้ขายดีเลยอ่ะ
อ้าว ทำไมพูดแบบนั้นล่ะคะ
ก็ห่วงนี่ครับ อยากเก็บไว้คนเดียว กลัวคนอื่นมาเห็นแล้วจะแย่งแม่ค้าของผมไป
หืมสวยแล้วฮอตเลยนะ ร้านก็ขายดี แถมยังมีผู้งานดีเข้ามาจีบแกอีก
ขอบใจแกนะ ที่แนะนำสิ่งดีๆให้
เห็นไหม ถ้าแกดูแลตัวเองดี สิ่งดีๆก็เข้ามา นู่น เงินทองเข้ามาเลยเห็นไหม
ยินดีต้อนรับค่ะ
เฮ้ย สวยจริงว่ะ
แฟนเก่าฉันไปทำอะไรมาวะสวยขึ้นแถมลูกค้าเยอะอีก
ไอ้อาม มาทำอะไรตรงนี้ฮะกลับบ้านเลยนะ อุ้ย ลูกค้าหายไปไหนหมดวะเนี่ยขายไม่ได้สักกระทะเลยร้อนก็ร้อนผิวเสียหมดแล้วเนี่ย แล้วแกไอ้อามวันๆจะคอยยกแต่เก้าอี้หรือไงไม่ช่วยฉันหาวิธีเรียกลูกค้าบ้าง
จะเสียงดังทำไมวะแล้วบ่นอะไรนักหนาเนี่ย
ไม่ช่วยกันทำมาหากินเลยเงินมันจะไม่มีแล้วนะเว้ย
ก็เล่นไปขึ้นราคาแบบนั้นแถมยังด่าลูกค้าอีกใครเขาจะมาซื้อ
ฉันจะไม่ด่าลูกค้าแล้วแต่จะด่าแกเนี่ยพลาสติกยังมีประโยชน์กว่าแกอีก
โหสวยตายแหละเคยดูตัวเองบ้างปะ
อีอามปากดีนักนะแกเลิกกับฉันไปเลยไปไป
เออเลิกก็เลิกไปก็ได้วะ
อย่ากลับมาอีกนะ
เชิญค่ะ มาทำไม
ฟ้าคืออาร์มอยากมาขอโทษอะที่ผ่านมาอาร์ม
กรุณาต่อคิวด้วยครับ
ใช่ค่ะ กรุณาต่อคิวด้วย คุณเป้เขามาก่อน
ไม่ได้จะมาสั่งอาหารอะอาร์มจะกลับมาหาฟ้า
ก็นั่นแหละ ถ้าจะกลับมาจีบใหม่อ่ะก็ต้องต่อคิวด้วย ตอนนี้เป็นคิวของคุณเป้ ฟ้ามีแฟนใหม่แล้ว
อามเพิ่งขอโทษตอนนั้นเพิ่งโมโหอ่ะกลับมาเถอะนะ
เลิกกันแล้วก็เลิกกันไปดิเห็นแล้วเซ็งว่ะนึกว่าจะสวยใสไปตลอดสภาพแบบเนี้ยฉันไม่เอาละ
อาม ฉันว่าฉันดูแลตัวเองดีแล้วนะ ทำไมผิวเป็นแบบนี้ไปได้อะ
ก็เพราะเธอไม่ได้ดูแลผิวจากภายในสู่ภายนอกไงจ๊ะ นี่กินวีด้าวิซีจาก Acerola Cherry และคามูคามูกินทุกวันหลังมื้ออาหารช่วยเสริมสร้างการสร้างคอลลาเจนให้กับผิวทำให้ผิวสวยเนียนกระจ่างใส ลดความหมองคล้ำของผิวช่วยชะลอวัยให้ดูสวยและสดใสอยู่เสมอและยังมีสารสกัดจากธรรมชาติคามูคามูช่วยในเรื่องการต่อต้านอนุมูลอิสระต้านการอักเสบแล้วก็บำรุงสายตาที่สำคัญจะทำให้ร่างกายแข็งแรงลดหวัดลดภูมิแพ้ได้ดี ยังไม่พอนะต้องกินอันนี้ด้วย นี่วีด้าซองสีชมพู ครบสูตรวิตามินบำรุงผิวสวยรวมไว้ในหนึ่งเดียวกินวีด้าซองสีชมพูก็เหมือนได้กินผักผลไม้บำรุงผิวทุกวันช่วยให้ผิวกระจ่างใสฝ้ากระจุดด่างดำลดลงอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ
โหมันใช้ดีขนาดนั้นเลยเหรอขอซองหนึ่งดิ
ไม่ให้
เอ้าแล้วจะมาแนะนำทำไม
ก็หาซื้อเองดิที่เซเว่นอีเลฟเว่นวัตสันแล้วก็บูธ
ฉันไม่มีเงินซื้อแล้วขายของไม่ได้เลยให้ฉันซองหนึ่งนะฉันอยากใช้อ่ะ
ฉันไม่ให้แกแย่งแฟนเพื่อนฉันไปแถมก็ยังมาหักหลังเพื่อนฉันอีกฉันไม่ให้หรอกแบะ
อุ้ย เอาไงดีวะ จะตามผู้ชาย หรือว่าจะตามความสวยตัวเอง ตามความสวยแล้วกัน นิวเยีย รอดูไอฉันขอวีด้าซองหนึ่ง